จากการสอบสวนมีหนุ่มนายหนึ่งจบประถมสี่แต่ตนีที่เหนียวจนร่ำรวยเงินทอง ออกเงินให้กู้ไปสู่ขอพ่อแม่ของนางสาวปัทมา พยาบาลสาวผู้ตาย แต่เธอไม่เล่นด้วยจากหลักฐานรอยเท้าในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเป็นของหนุ่มนายนี้อย่างแน่นอน กระซวกพยาบาลสาวขณะควบรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำตายบนถนน หมอใหญ่รุดชันสูตรศพ พบรอยถูกของมีคมตำรวจตรวจที่เกิดเหตุพบรอยเท้าขนย่ำมากมาย ระบุถูกฆาตกรรมจับหนุ่มประถมสี่รักพยาบาลสาวและผิดหวังจึงก่อรักแค้นต้องฆ่า เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ร้อยตำรวจเอกเดชบุตรโคตรร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพทับช้างจังหวัดพิจิตรได้รับแจ้งเหตุจากนายณรงค์พิมพ์เขียวเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำบลไผ่ท่าโพอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรว่ามีคนได้รับอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วสิ้นใจตายระหว่างทาง ขณะนี้ศพอยู่ที่สถานีอนามัยตำบลไผ่ท่าโพ ขอให้ไปสอบสวนและชันสูตรพลิกศพด้วย หลังจากรับแจ้งแล้วจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทบุญธรรมทิพยมาศโกศลสารวัตรใหญ่พันตำรวจโททวินคงขุนสารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีนิเวศเรืองเดชสารวัตรปราบปราม ร้อยตำรวจโทไพฑูรย์ต่วนเชยเอมและนายแพทย์พงเทพเสงผานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพประทับช้าง รีบรถไปยังสถานีอนามัยตำบลไผ่ท่าโพทันที พบศพผู้ตายเป็นหญิงชื่อนางสาวปัทมาเบอร์ต้อมอายุ ยี่สิบสอง ปีทำงานเป็นพยาบาลเทคนิคระดับสาม ของโรงพยาบาลโพประทับช้าง ซึ่งมีบ้านอยู่ในตำบลหนองเสือเหลืองอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรผลจากการตรวจบาดแผลของแพทย์ ทราบที่บริเวณลำคอและหน้าอกทางด้านซ้าย คล้ายถูกของมีคมแทง จึงทำให้นางสาวปัทมาเสียเลือดมาก และสิ้นใจตายในเวลาต่อมา เมื่อตรวจดูตามร่างกาย ไม่มีรอยถลอกแต่อย่างใดซึ่งผิดจากรถคว่ำธรรมดามากโดยเฉพาะที่เสื้อชุดพยาบาลสีฟ้าของนางสาวปัทมาใส่มีรอยขาดคล้ายรอยมีดจึงไม่น่าเชื่อว่านางสาวปัทมาจะตายเพราะรถเครื่องคว่ำอย่างแน่นอน เชื่อว่าคงจะถูกฆาตกรรมมากกว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ฟังคำบอกเล่าจากการตรวจบาดแผลของหมอดังนั้น ถึงกับนิ่งอึ้ง นี่มันไม่ใช่คดีธรรมดาเสียแล้วจะต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังสาเหตุการตายอย่างแน่นอน จากนั้นก็ไม่รอช้าเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวจึงได้รีบไปดูที่เกิดเหตุทันทีซึ่งได้มีตำรวจไปคุมบริเวณนั้นอยู่ก่อนแล้วพบรถมอเตอร์ไซค์ของนางสาวปัทมา ยี่ห้อยามาฮ่าสีขาวคันใหม่เอี่ยม ยังไม่มีหมายเลขทะเบียนล้มคว่ำอยู่ข้างทาง เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจที่เกิดเหตุอย่างละเอียดก็ไม่พบร่องรอยจากรถคว่ำดังที่เขาแจ้งไปจึงมั่นใจว่านางสาวปัทมา ถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอน และในบริเวณป่าหญ้าข้างทาง ใกล้กับที่เกิดเหตุ ตรงร่องน้ำที่เป็นโคลนพบรอยเท้าของคนเพิ่งย่ำผ่านไปใหม่ๆหลายรอย จึงได้ให้เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน จังหวัดพิษณุโลกเดินทางมาตรวจสอบก็ทราบว่าเป็นรอยเท้าของคน ซึ่งเป็นคนเดียวกันจึงนำปูนปลาสเตอร์มาหล่อไว้ แล้วส่งเจ้าหน้าที่ออกติดตามคนร้ายรายนี้กันต่อไป หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปสอบปากคำพ่อแม่ของนางสาวปัทมาผู้ตาย นั่นคือนายคงเดชอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งทำงานเป็นนิเทศศึกษาอยู่ที่จังหวัดพะเยาพอทราบข่าวจากโทรศัพท์ทางไกลว่าลูกสาวเสียชีวิตก็รีบบึ่งรถกลับบ้านทันทีและนางกมลอายุ สี่สิบแปด ปีทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำบลดงเสือเหลือง ซึ่งทั้งคู่อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจของการจากไปของลูกสาวได้ให้การว่าตามปกติแล้วนางสาวปัทมาเมื่อมีปัญหาอะไร ก็จะนำมาถ่ายทอดให้พ่อแม่ฟังหมดแม้แต่ใครก็ตามถ้าเขียนจดหมายมาหาก็จะต้องนำให้ตนทั้งสองอ่านอยู่เสมอคือลูกสาวตนเป็นคนเปิดเผยไม่มีความลับกับคนในครอบครัวถ้ามีอะไรคนในบ้านจะต้องรู้หมดส่วนเรื่องโกรธเคืองนั้นทั้งสองคนขอรับรองว่า ไม่มีอย่างแน่นอน ถ้าหากเกิดจากการฆาตกรรมจริงตนก็ไม่ทราบว่าทำไมคนร้ายถึงต้องลงมือสังหารด้วยทั้งที่ลูกสาวของตน ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครจึงขอให้ทางตำรวจช่วยคลี่คลายปมสังหารนี้ด้วย ดังนั้นเจ้าหน้าที่ได้สันนิษฐานว่าหลังจากที่นางสาวปัทมา ได้แต่งตัวชุดพยาบาล ออกจากบ้านเพื่อไปทำงานตามปกติได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ชีพไปถึงหมู่ที่ห้าอันเป็นที่เกิดเหตุทั้งสองข้างทางเป็นทุ่งนาไม่มีบ้านคนคนร้ายได้ซุ่มรออยู่ป่าข้างทางพอเห็นรถผู้ตายวิ่งมาจึงออกไปสกัดให้รถผู้ตายหยุดในลักษณะก่อนถูกฆ่าตายผู้ตายได้หยุดคุยกับคนร้ายโดยไม่ได้ดับเครื่องแล้วคนร้ายได้ใช้อาวุธปลายแหลมแทงผู้ตายที่บริเวณลำคอและหน้าอกรวมสามแห่งบังเอิญมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งตามหลังมา คนร้ายได้ยินเสียงจึงโดดหนีลงข้างทางไปในขณะนั้นนางสาวปัทมาจึงยังไม่ตาย จึงกวักมือให้นายเสวกซึ่งเป็นผู้ประสบเหตุคนแรกช่วยนำส่งสถานีอนามัยตำบลไผ่ท่าโพ แต่ไปได้ประมาณห้าร้อยเมตรนางสาวปัทมาซึ่งเสียเลือดมากจึงทนพิษบาดแผลไม่ไหวถึงแก่ความตายในเวลาต่อมาแต่นายเสวกคิดว่าคงแค่สลบเท่านั้น จึงเอานางสาวปัทมาลงจากรถแล้วรีบบึ่งรถไปตามหมอที่อนามัยมาดู แต่หมอก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะนางสาวปัทมาสิ้นใจแล้วจึงไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ดังกล่าวเนื่องจากคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนมากเพราะไม่สามารถรู้แน่ชัดว่านางสาวปัทมาพยาบาลสาวผู้นี้เธอตายเพราะสาเหตุอะไรพันตำรวจเอกโพไข่สุวรรณปราโมทผู้กำกับการเมืองพิจิตรจึงได้มีคำสั่งให้พันตำรวจโทอุทัยแสนเสริมรองผู้กำกับเดินทางไปควบคุมคดีนี้อย่างใกล้ชิดและผลจากการสืบหาคนร้าย ของเจ้าหน้าที่ทราบว่า นางสาวปัทมาเป็นคนมีอัธยาศัยดีมีไมตรีกับทุกคนและฐานะในครอบครัวก็ดีกว่าใครในหมู่บ้าน ซ้ำยังมีความสวยที่ไม่แพ้ใคร แถมยังทำงานอันมีเกียรติ จึงทำให้บรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ต่างหมายปองนางสาวปัทมากันมากมาย แต่นางสาวปัทมาก็ยังไม่คิดจะรักชอบใคร เพราะอยากจะทำงานมากกว่าจะมีคู่รัก และในจำนวนที่หนุ่มๆมาชอบนางสาวปัทมา ก็ได้มีนายเตี้ย อายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นราษฎรในตำบลดงเสือเหลือง หนุ่มใหญ่ซึ่งมีฐานะดีคนหนึ่ง แต่มีความรู้แค่ป สี่ ด้วยความตระหนี่ถี่เหนียว จึงสามารถมีเงินปล่อยให้กับชาวบ้านกู้ มาชอบพอกับนางสาวปัทมา แต่เคยให้คนไปทาบทาม ในทำนองสู่ขอกับพ่อแม่ของนางสาวปัทมา แต่ก็ได้รับคำปฏิเสธจากนางสาวปัทมา อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อนายเตี้ยไปสู่ขอไม่สำเร็จ จึงเกิดความแค้น แล้วไปดักสังหารเธอก็เป็นได้ ดังนั้นเมื่อเวลาห้าโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เจ้าหน้าที่จึงได้ยกกำลังไปที่บ้านของนายเตี้ย พร้อมกับยื่นหมายค้นให้ดู ซึ่งนายเตี้ยได้แสดงสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนัก ผลของการตรวจค้นพบอาวุธปลายแหลมยาวหนึ่งฟุต และมีคราบเลือดติดอยู่ และเสื้อผ้าเปื้อนเลือด ครั้นสอบถามนายเตี้ยว่าไปเปื้อนเลือดที่ไหนมา นายเตี้ยถึงกับพูดจาไม่ออก จึงนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก แล้วเจ้าหน้าที่ได้เอารอยเท้าที่กองวิทยาการรอไว้ มาให้นายเตี้ยเอาเท้าไปทาบ ปรากฏว่าเข้าได้พอดีเป๊ะ แต่นายเตี้ยได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวในเตี้ยไว้ เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย ในข้อหาฆ่าคนตายต่อไป สำหรับหลักฐานต่างๆ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมได้ ได้นำส่งกองพิสูจน์หลักฐานกรมตำรวจเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ซึ่งคาดว่าจะรู้ผลในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ส่วนงานประชุมเพลิงของนางสาวปัทมา ปรากฏว่ามีประชาชนไปร่วมงานกันอย่างมากมายนั้น หมายถึงความดีที่เธอได้สร้างไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่ ขอให้ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ดังชุดขาวของพยาบาลของเธอ จงไปสู่สุคติเถอะ นางสาวปัทมา พยาบาลผู้น่าสงสาร ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ